สนับสนุนโดย Elite Holiday ดูแลกันและกัน ลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กลางเมืองอู่ฮั่นครับอยู่ตรงหอนกกระเรียนฮะเป็นหนึ่งในสามหอของเมืองจีนที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดติดระดับหนึ่งในสามเลยนะฮะ
ถ้ามาแล้วไม่ไม่มาถือว่ามาไม่ถึงอู่ฮั่น
ใช่แล้วพันแปดร้อยปีครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
ข้างในเป็นที่แสดงจิตรกรรมแสดงอักษรจีนสวยงามและนั่งดูวิวแม่น้ำแยงซีเคียง
โอ้ย
เป็นหนึ่งในที่ที่มาอู่ฮั่นต้องมาครับพันแปดร้อยปีห้าราชวงศ์แล้ว
โอ้โหตั้งแต่ราชวงศ์ถัง
ยังอยู่เลย ใช่แล้วเนี่ยไปเล่าเรื่องจิตรกรรมให้ผมฟังดีกว่าคุณรุต
เชิญท่านผู้ชมไปด้วย โอ้โหเอากิจกรรมจีนเลยเหรอ
ผมชอบฟัง
ไทยไม่พอนะ
ผมชอบ สวยนะ สวยฮะ
น้ำเต้าใช่ไหม
ใช่ สวยจัง
มันมีสี
ด้านหลังก็นี่มีวิวหอนกกระเรียน
นั่นเป็นหอระฆัง หอนกกระเรียน
สวยมากๆครับจริงๆ
หนึ่งสองสามเรามองเป็นห้าชั้นนะแต่ซ่อนไว้ข้างในเป็นเก้า
จริงๆเป็นเก้าชั้นครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปดูฮะ ส่วนด้านหน้าผมนี่เป็นระฆังพระฆังสร้างเพื่อฉลองปีสองพันฮะสร้างมาหนึ่งปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเขาจะตีเพื่อฉลอง
อืม อ๋อสองพัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ขออนุญาตไปตีนิดนึง
นี่เหรอ
ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพแรกที่เราเดินเข้ามาฮะเป็นห้องโถงใหญ่ฮะนกกระเรียนเหลืองสวยมากเลยฮะ
งั้นเราเดินบันไดไปดูต่อไหม
ทางนี้ครับ
หอนกกระเรียน เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองอู่ฮั่น มีความสูงรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า ฟุต อันถือเป็นเลขสิริมงคลสำหรับชาวจีนมากครับ
ตรงไหนเนี่ย
วิวแม่น้ำ
เห็นเปล่านั่นนะหอ
หออูชี
หออูซีก็คือ ซีซี Tower
อูซีทาวเวอร์ ครับ
China Tower
สมัยก่อนคงไม่มีตึกอย่างเงี้ยนะฮะคงเป็นป่าสวยๆต้นไม้สวยๆศิลปินเลยขึ้นมานั่งมองชมวิวกัน
ไม่มี อืม ไม่มี แต่เขาสามารถสร้าง บอกเมื่อก่อนนี่เป็นไม้หมดนะ
แล้วก็ นี่ค่อยๆดูแลบูรณะ
แล้วก็มามาบูรณะ
ช่วยๆกันมาหลายราชวงศ์แล้ว
ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วนี่เองอ่ะ ก็เลย
แต่ก็ดูกลมกลืนนะฮะยังยัง
หลังคาอะไรก็เลยใช้เป็นสีเหลืองหมดเลย
ครับ
ภายในจัดเป็นหอแสดงงานเขียนอักษรจีน และจิตรกรรมภาพวาดมากมาย เรียกว่าใครชอบงานศิลปะอยู่ที่หอนกกระเรียนนี้ได้ไม่มีเบื่อแน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดกุยหยวนฮะหรือกุ้ยหยวนประมาณกุ้ยหยวนซื่อโดยประมาณเป็นวัดเก่าแก่สามร้อยปีฮะ
กุ้ยหยวน
แล้วก็ด้านในมีพระพุทธรูป
พระอรหันต์
พระอะไรพระอรหันต์ประมาณ
ห้าร้อย
ห้าร้อยองค์มาขอพรห้าร้อยองค์ที่นี่วัดเก่าแก่มากครับเป็นหนึ่งในสี่
ห้าร้อยองค์
สถานที่โบราณที่ต้องมาสักการะครับของเมืองอู่ฮั่น
สร้างสร้างเมื่อปีหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด
หนึ่งในสี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะต้องมาครับเชิญครับ
และนี่คือพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ครับ
อิ่มอกอิ่มใจ คุณผู้ชมครับทริปนี้อิ่มอกอิ่มใจครับกับแดนมังกร ดินแดนที่ผมว่าน่าเที่ยวนะฮะผมพา วี ไอ พี มาแล้วก็ลีลาฮอลิเดย์เราก็ยังเที่ยวแบบมีลีลาอยู่กับผู้ชายคนนี้ครับคุณนิรุตติ์ ศิริจรรยาผมเอณัฐพงศ์ครับสนุกไหมครับทริปนี้
สนุกมากๆครับได้รับรู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับ สองสามเมืองนะ
ครับ
ของประเทศจีนซึ่งประเทศจีนนี้ยิ่งใหญ่มโหฬารมากแต่ว่าก็ได้ความรู้ในเมืองที่เราไปกันนี้ได้นำมาฝากท่านผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ชมก็มีโอกาส ก็คงอยากจะ แนะนำให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวบ้างนะครับ ตามเมืองต่างๆที่เราได้แนะนำไปแล้ว เที่ยวในแบบที่เป็นตัวคุณเอง
เที่ยวแบบลีลาที่เป็นตัวคุณครับ วันนี้ผมเอณัฐพงศ์คุณนิรุตศิริธัญญา ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณรัตพงศ์ครับ
สวัสดีครับคุณนิรุตครับเชิญครับ
ตะเลิก
สวัสดีค่ะ ลีลา ฮอลิเดย์
ขอขอบคุณผู้เรียงร้อยเรื่องราวจัดทำการเดินทางอย่างมีลีลา ลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ Image Holiday ประเทศไทยแล้วคุณจะรักเรา Elite Holiday ดูแลกันและกัน
สนใจการเดินทางอย่างมีลีลา ใส่ใจรังสรรค์ในทุกๆรายละเอียด สถานที่เดียวกัน รับรู้ รับสัมผัส แตกต่างเหนือระดับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง
อาชีพคนทำแมกกาซีนอย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลก ได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เลือกที่จะทำลองทำสิ่งใหม่ๆให้กับลีลาของชีวิตลีลาวดี ฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุข
เลือกใช้รสนิยมบนโลกกว้าง กับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง กับเรา Image คุณ Image Holiday ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
ไปแล้วครับพ่อ
โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอหืม
ยุโร อเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ Elite Holiday ดูแลกันและกัน โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดี ฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ